สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูฟาร์มปลากัดของผมนะ ที่เลี้ยงมาเดือนครึ่งครับว่า ไปถึงไหนแล้วมีอะไรบ้างได้ลูกปลาหรือยังนะครับ ก็ที่เห็นในตู้นี้เป็น ลูกของ พ่อตัวนี้นะครับ พ่อตัวนี้กับ แม่ตัวนี้ ก็จะออกมาเป็นตัวฟ้าๆเนี่ย ส่วนไอ้ตัวขาวๆเล็กๆข้างล่างพวกนี้เป็นอีกคอกหนึ่งนะครับมันเป็นปลาที่แบบว่าพิการครับตัวคดตัวเบี้ยวตัวงอ ผมก็เลยขังไว้ดูในนี้ เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นน่าจะแบบว่าเห็นง่ายกว่าไว้ใน รังโฟมครับ แล้วก็ผมก็จะตักหัวข้อของ ไอ้พ่อเนี่ยครับ มาไว้ในตู้ที่เห็นตัวใหญ่ๆก็นะครับ อันนี้เป็นคอกแรกนะที่ทำไว้ ตอนนี้ก็ไซส์ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ผมให้อาหารเขาเป็น อาหารปลากัดบดนะครับ จะลองแบบว่าเผื่อตอนฟอร์มครับจะได้ให้เป็นอาหารเม็ดได้ก็น่าจะสะดวก เพราะตอนนี้ผมลองเพาะแบบว่าไม่ใช้ลายแดงเลย 100% นะครับ ก็จะมีคอกเนี้ยครับที่ผมไม่ได้ใช้ลายแดงเลยก็จะใช้เป็นอาหารปลากัดบดละเอียดเลยครับตั้งแต่เขาเกิด ตัวยังเล็กมากอยู่นะ ตอนนี้อายุประมาณ5วันครับ แล้วก็ข้อนี้เพิ่งเกิดครับอันนี้ประมาณ3วัน ผมก็ลองให้เป็นอาหารปลากัดบดเหมือนกัน บดละเอียดเลยนะครับ ไอ้ข้อนี้ผมลองให้มาแล้วประมาณ3วันนะ ลูกปลาก็ยังปกตินะครับผมรู้สึกว่า จำนวนก็ยังเยอะเหมือนเดิม ก็ดูแข็งแรงด้วย แล้วก็มีคอกที่แบบว่าน่าจะล้มเหลวครับก็คือไอ้ Black Samurai กับ Red Dragon เพราะว่า ไม่เหมือนจะไม่มีลูกปลาเลยครับ ไม่ได้ลูกปลาเลยคอกนี้ มันมีอยู่ประมาณ10 กว่าตัวเองครับ แล้วก็อันนี้เป็นหูช้าง หูช้างนี่โอเคอยู่ประมาณ30 ตัว ตอนนี้มีอยู่6 ข้อครับลูกปลา ประมาณนี้ครับ ใช้พื้นที่น้อยๆครับ ลองเลี้ยงดู ครับก็ผ่านมาเดือนครึ่งครับ กับลูกปลาไซส์ขนาดนี้นะ ผมว่าโอเคนะ รู้สึกว่าไม่เสียเวลาเท่าไหร่ แล้วก็อีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะได้ลุ้นสีแล้ว ว่าเขาจะลอกไหม หรือเขาจะเป็นฟ้าเป็นเขียวไปเลย รอลุ้นครับ สำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูครับ